นิทานเรื่องดวลเดือด กิ้งก่าจอมพลิ้วกับนากนักสู้ กลางป่าลึกที่มีลำธารใสไหลผ่าน เป็นที่อยู่อาศัยของคู่แข่งที่ไม่มีใครยอมใคร นั่นคือ ก้อง กิ้งก่าตัวน้อย จอมพริ้ว ผู้ว่องไว และไต่ต้นไม้เก่งที่สุด และไหนนาก นากผู้สู้ แข็งแกร่ง และว่ายน้ำได้เร็วเป็นที่หนึ่ง วันหนึ่ง ทั้งสองบังเอิญเจอกันที่ริมลำธาร ข้าคือเจ้าป่าในแถบนี้ ก้อง กิ้งก่าตัวเล็ก พูดพลางสะบัดหาง ผิดแล้ว แม่น้ำนี้เป็นของข้า ไหน นากคำรามขึ้น ทั้งสองตกลงแข่งขันกัน ใครข้ามลำธารไปถึงต้นไม้ใหญ่ฝั่งตรงข้ามก่อน จะเป็นผู้ชนะ และได้ครองพื้นที่นี้ไป ก้อง กิ้งก่าใช้ความรวดเร็ว กระโดดจากต้นไม้นี้ไปยังต้นไม้นั้นอย่างคล่องแคล่ว ส่วนไหน นากกระโจนลงน้ำ ว่ายฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวอย่างแข็งแกร่ง แต่ทันใดนั้น งูเหลือมยักษ์โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ข้างลำธาร มันพุ่งเข้าหาก้อง กิ้งก่า ไหนนากเห็นเพื่อนกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงเปลี่ยนเส้นทาง กระโดดขึ้นจากน้ำ และพุ่งเข้าไปช่วย มันใช้อุ้งเท้าตะปบงูเหลือม จนมันหนีไป สุดท้ายทั้งสองไปถึงต้นไม้ใหญ่พร้อมกัน พวกมันหัวเราะและตระหนักว่า เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแข่งขันอาจทำให้เราพิสูจน์ตัวเอง แต่ความสามัคคีหากแต่ทำให้เราแข็งแกร่งมากที่สุด